ชีวิตใหม่ไม่อยู่เมืองไทยแล้ว ‘ปัจจุบัน น้ำฝน โกมลฐิติ หอบลูกย้ายไปอยู่ต่างแดน ตั้งแต่ตัดสินใจลาวงการเพื่อไปสร้างชีวิตครอบครัวกับสามีชาวต่างชาติ เดวิด คอนเนอร์ ในประเทศสหรัฐอเมริกา แฟนๆ ก็แทบไม่ได้ยินข่าวคราวของน้ำฝน โกมลฐิติ อดีตนางเอกสาวมากฝีมือ ที่เคยฝากผลงานคุณภาพเอาไว้ในใจคนดู อาทิ นายฮ้อยทมิฬ สุดสายป่าน เพชรในเรือน สวรรค์ยังมีชั้น คุณนายส้มหล่นอีกเลย แต่ทว่าล่าสุดในอินสตาแกรมของกวางกมลชนก ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของน้ำฝน โกมลฐิติ ก็ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายอัปเดตชีวิตในต่างแดนของน้องสาวสุดที่รัก ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเล่าความเป็นอยู่ของสาวน้ำฝนเอาไว้ด้วยว่า น้องสาวสุดที่รัก น้ำฝนฝากความคิดถึงทุกคนที่เมืองไทย รวมทั้งแฟนคลับด้วยนะคะ ฝนสบายดีค่ะ อยู่เมืองฝรั่งนาน ผมเลยเปลี่ยนสีไปเป็นฝรั่งแล้ว เท่านั้นไม่พองานนี้กวางกมลชนก ก็ยังถือโอกาสอวดความน่ารักของสองหลานชายสุดหล่อให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบเต็มตา ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทั้งสองหนุ่มนั้นได้ทั้งความน่ารัก และความสดใสจากคุณแม่มาเต็มๆเลยทีเดียว หลานชายลูกครึ่งของกวางค่ะ ความจริงยังมีหลานชายไทยๆลูกของน้องชาย กัปตันต่องคนเก่งอีก2คนนะคะ พอได้มาเห็นภาพชีวิตเรียบง่ายของอดีตนางเอกในดวงใจ ที่สาวกวางนำมาอัปเดตให้ชมแบบนี้แล้ว เชื่อว่าแฟนๆของเธอคงต้องหายคิดถึงเป็นปลิดทิ้งอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นสองสาวพี่น้องที่ทั้งสวยและเก่ง เป็นขวัญใจแฟนละครทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับอดีตนางเอกคนสวย กวางกมลชนก และน้องสาว น้ำฝน โกมลฐิติ และแม้ตอนนี้สาวน้ำฝนจะลาวงการออกไปใช้ชีวิตครอบครัวเป็นคุณแม่ลูกสองอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่แฟนๆก็ยังคงถามไถ่ถึงกันอยู่เรื่อยๆ โดยล่าสุดพี่สาวอย่างกวางกมลชนก ก็ได้เผยภาพล่าสุดของน้องสาวคนสวยลงในอินสตาแกรมเป็นภาพน้ำฝนที่ยิ้มสดใส และยังคงสวยไม่ส่างแบบฉบับนางเอกตลอดกาล พร้อมกับข้อความว่าสำหรับคนที่คิดถึงฝน ภาพอัปเดตสุดของฝน น้องสาวกวาง อดีตนางเอกสุดสายป่าน นายฮ้อยทมิฬ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ